ฉันกำลังถูกเปลี่ยนแปลงให้เหมือนพระฉายของพระเจ้าทุกประการ ฉันกำลังถูกเปลี่ยนแปลงให้เป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้า และให้เป็นไปตามทุกอย่างที่พระวจนะได้พูดไว้เกี่ยวกับตัวฉัน พระวจนะของพระเจ้าได้พูดว่า ฉันเป็นมากกว่าผู้พิชิต ฉันเป็นผู้บริสุทธิ์และชอบธรรม ฉันบริสุทธิ์และสะอาดเกลี้ยงเกลา ปราศจากมลทินใดๆ ฉันไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยจิตใจที่อิจฉาริษยา ฉันไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยจิตใจที่ต่อสู้ ขัดแย้งหรือสับสน ไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ใด ที่นั่นจะไม่มีการต่อสู้ การขัดแย้ง หรือมีความสับสน ฉันถูกห้ามไม่ให้เกลียดตัวเอง ฉันถูกห้ามไม่ให้ฟ้องผิดหรือตำหนิตัวเอง ขอบคุณพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน